สวัสดีครับ ผมนายอาบูยามิง เจ๊ะมะครับ ปวสหนึ่งทับหกรหัสหนึ่งสองศูนย์ครับ
ไขควงเช็คไฟเป็นอุปกรณ์ทดสอบแรงดันไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าชนิดหนึ่งมีลักษณะเป็นไขควงขนาดเล็ก มีปลายโลหะแบน โดยด้ามทำมาจากแก้วหรือพลาสติก และมีปุ่มโลหะที่ก้นด้าม ภายในบรรจุหลอดนีออนและตัวต้านทานต่ออนุกรมจากปลายไขควงมาที่ปุ่มโลหะก้นด้ามเพื่อทำหน้าที่แสดงผลแรงดัน เมื่อต้องการทดสอบแรงดันไฟฟ้าผู้ใช้จะต้องจับ จับด้ามไขควงโดยใช้นิ้วแตะปุ่มก้นโลหะ และนำปลายไขควงไปแตะที่ตัวนำหรือสายไฟที่ต้องการทดสอบ คีม เครื่องมือประเภทมือจับชนิดหนึ่งมีสอง สอง สองขาคล้ายกรรไกรใช้สำหรับคีบ จับ ตัด ดัด งอโค้งของหลังมือตามประเภทการใช้งานของประเภทต่างๆ วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ทำด้วยเหล็ก เป็นหากเป็นคีมชนิดที่ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าจะมีด้ามหุ้มพลาสติกที่เป็นชนวนไฟฟ้า ไขควงปากแฉกเป็นไขควงที่มีลักษณะปากของไขควงเอียงไปยังส่วนปลายแต่เป็นร่องแฉก ก้านของไขควงทำด้วยเหล็กชุบแข็งและอุ้มคืนตัวส่วนปลายของไขควงใช้ไขสกรูหรือคล้ายสกรูหัวร่องแฉก โดยปลายของไขควงที่เป็นร่องแฉกต้องส่วนพอดีกับร่องของหัวสกรู